สวัสดีค่ะ วันนี้จะเป็นตู้เชื่อมน้องใหม่นะคะของฮูกง จะเป็นตู้เชื่อมมิก1โลนะคะ ชื่อรุ่นนะคะ NB-225 นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวตู้เชื่อมฟักคอนะคะลวด1โลนะคะ ตัวนี้ ในชุดจะไม่มีลวดเชื่อมมาให้นะคะ ต้องซื้อเพิ่มนะคะ ค่ะ เราจะมาดูอุปกรณ์ในกล่องนะคะ จะมีสายมิกนะคะ อยู่ 1.5 เมตร สายกาวนะคะ 1.9 เมตร สายไฟที่เสียบปลั๊กนะคะ 1.9 เมตรค่ะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ในกล่องก็คือจะมีกระจกดำพร้อมหน้ากากนะคะ พร้อมมือจับ นะคะ แล้วก็ตัวคลิปเพิ่มอีก1ตัวนะคะ แล้วก็มีคู่มือพร้อมใบรับประกันนะคะ ค่ะเรามาดูวิธีการใส่กล่องใส่ตัวของลวดเชื่อมนะคะ การใส่นะคะ ก็คือแค่ใส่ตัวนี้เข้าไปนะคะ แล้วก็ปิดฝา หั่นพอประมาณนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะมีเส้นที่อยู่ด้านหนึ่งนะคะ ให้เราจับมาจับแน่นๆนะคะ ระวังหลุดมือนะคะ แล้วก็ลองหมุนมาก่อน ไอ้ตัวตรงงอนะคะ แนะนำให้ตัดออกไปก่อน ให้เป็นเส้นตรงนะคะ เส้นตรงตัวนี้จะยัดเข้าไปตรงนี้ ในรูก่อนนะคะ เปิดไอ้ตัวนี้เข้ามาออกก่อน แล้วก็ผลักตัวลูกกลิ้งออกมานะคะ ตัวนี้ไอตัวประคองของ ตัวประคองจะมีเบอร์ 0.8 นะคะ กับ 0.9 อันนี้ที่เราใช้คือ 0.8 นะคะ ให้เราวางไว้ด้านบนนะคะ เป็นอย่างนี้ นะคะ แล้วก็อย่าลืมปิดฝานะคะคุณลูกค้า ปิดก็คือมันจะออกมาด้านนอก ลูกกลิ้งจะมีออกมาตรงด้านข้างนะคะ แล้วเวลาเราดัน ช่วงแรกเราจะต้องดันเข้าไปนิดนึงนะคะ ด้านข้างนี้ก็จะมีตัวเข้าเหมือนกันนะคะ ตรงด้านนี้ เสร็จปุ๊บ ถ้าสายเข้าแล้ว อย่างนี้นะคะ ให้ปิดตัวนี้เข้า หันตัวนี้เข้าให้แน่นนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราเปิดเครื่องสวิตช์เครื่องอยู่ด้านหลังนะคะ อันนี้ปลายหัวนะคะ แนะนำให้ถอดออกก่อน แล้วก็กดเปิดฟีดนะคะ ให้มันมาเร็วที่สุด จะเห็นว่าตัวนี้ก็หมุนเหมือนกันนะคะ อันนี้ออกมาแล้วนะคะ จะตัดออกมาช่วงหนึ่งเลยได้ค่ะ แล้วก็ใส่ตัวทิปนะคะ ทิปในชุดจะมี2ชุดนะคะ ใส่ตัวทิปแล้วลองฟีดขึ้นมานะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ค่ะ ต่อไปเราจะมาสอนวิธีการใช้งานนะคะ ตัวด้านบนนะคะ จะเป็นตัวโวลต์นะคะ เป็นค่าเหมือนคล้ายๆค่าแรงดันนะคะ แล้วก็ข้างล่างเป็นความเร็วของ การฟีดของลวดนะคะ วิธีการเช็คว่าค่าเท่าไหร่นะคะ ก็คือด้านแถวแรกก็จะเป็นตัวความหนาของเหล็กนะคะ ต่อมาก็คือเป็นตัวโวลต์นะคะ จะมี B จุด5ถึง C ก็คือ B ครึ่งหนึ่ง ถึง C นะคะ C ก็คือตัวนี้นะคะ ต่อไปก็คือ B จุด5ความ speed ของการ feed นะคะ ก็คือ 3.5 3.5 ก็คือประมาณนี้นะคะ